ไปซ้ายพากันไปใส่พากันไปซ้าย ไปแทหัว ตัดผมเอิ้นไปแทหัวไป
ตัดผมตัดตรงไหน
ลง skinhead
ไปอ่ะไป
ไปกันสองคนนะ
ไปกันสองคนเด้อเอาไปพากันไปพี่สิเฝ้าบ้าน
พี่ยาไม่ต้องไปนะ
พี่สิเฝ้าบ้านให้ดอกไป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 อ่ะไปอย่าอุ่นอัวกันไปไปจะไม่จับมือจะไม่จับมือกันไปไปไปบ่เปิดประตูให้กันนั่งบ่บ่เปิดประตูให้กันนั่งบ่
เข้าบ้าน
อ๋อคนอีสาน
มันหลงทางประตู ฟังแล้วอยู่ฟังพุ่นเด้อ นี่ฟัง คือประตูคนเก่าลาวกับไทยบ่คือกันนะแม่ ไป ไปซ้ายพากันไปใส่พากันไปซ้าย ไปแทหัว ตัดผมเอิ้นไปแทหัวไป
ตัดผมตัดตรงไหน
ลง skinhead
ไปอ่ะไป
ไปกันสองคนนะ
ไปกันสองคนเด้อเอาไปพากันไปพี่สิเฝ้าบ้าน
พี่ยาไม่ต้องไปนะ
พี่สิเฝ้าบ้านให้ดอกไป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 อ่ะไปอย่าอุ่นอัวกันไปไปจะไม่จับมือจะไม่จับมือกันไปไปไปบ่เปิดประตูให้กันนั่งบ่บ่เปิดประตูให้กันนั่งบ่
เข้าบ้าน
อ๋อคนอีสาน
มันหลงทางประตู ฟังแล้วอยู่ฟังพุ่นเด้อ นี่ฟัง คือประตูคนเก่าลาวกับไทยบ่คือกันนะแม่